ข้อ หก เขาให้เซต A มา เราก็ต้องแก้อสมการเนี้ยเพื่อหาเซต A ก่อนนะ ก็ฝั่งซ้ายเนี่ยกระจายออกมา ก็ x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็จะเป็น x กำลังสี่ อันนี้ก็เป็นลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลบสาม รวมกันก็เป็นลบสี่นะ แล้วก็ลบหนึ่งคูณลบสามก็จะได้บวกสาม ก็ย้ายสิบห้าไปลบก็จะกลายเป็นลบสิบสองนะ ตัวนี้แยกตัวประกอบออกมาก็จะกลายเป็นตัวนี้นะ จะเห็นว่าวงเล็บนี้เนี่ย x กำลังสองมันเป็นศูนย์ขึ้นไป มาบวกกับสอง วงเล็บนี้ก็จะเป็นสองขึ้นไปนะ แปลว่าวงเล็บนี้เนี่ยเป็นเลขบวกแน่ๆ ในกรณีที่วงเล็บไหนเป็นเลขบวกแน่ๆเนี่ย เราสามารถย้ายข้างไปหารแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นบวกแน่ๆเนี่ยห้ามย้าย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องกลับเครื่องหมายตัวนี้หรือเปล่านะ ศูนย์หารตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นศูนย์ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย หก ก็คือรูทหกกำลังสองนะ แล้วก็จะเข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ ก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแบบนี้นะ ก็วงเล็บนี้ก็จะได้ x เท่ากับรูทหก วงเล็บนี้ก็จะได้ x เท่ากับลบรูทหกนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นอสมการ ก็ต้องเอารูทหกกับลบรูทหกเนี่ยไปเขียนบนเส้นจำนวน แล้วก็ใส่บวกลบบวกแบบนี้นะ ข้อนี้เขาเอาน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ต้องเอาบริเวณที่เป็นลบ ก็จะได้คำตอบก็คือช่วงนี้นั่นเองนะ ข้อนี้เขาให้ A เป็นตัวน้อยสุด ให้ B เป็นตัวมากสุด ก็จะได้ A เป็นลบรูทหก B เป็นรูทหกนะ ข้อนี้เขาถามตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา A กับ B ที่ได้เนี่ยลงไปแทน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ลบลบก็เป็นบวก ข้างในก็จะกลายเป็นสองรูทหกนะ ก็กระจายกำลังสองเข้ามา ตัวนี้ก็เป็นสี่ ตัวนี้ก็เป็นหก คูณกันก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อหนึ่ง